ธรรมเทศนา ในตอนที่สามนี้ เป็นการกล่าวติดต่อไปจาก ตอนที่สอง ในลักษณะที่เป็นการปฏิบัติ ต่อสิ่งที่เรียกว่า อิทัปปัจจตา ซึ่งเป็นธรรมะสูงสุด ปฏิบัติสำเร็จแล้ว ให้เกิดบุคคลผู้ที่รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทั้งที่เป็นหัวหน้า ผู้เป็นต้นกำเนิด และที่เป็นบริวาร คือพระสงฆ์ ทั้งปวง ปฏิบัติถูกต้อง แล้วก็ดับทุกข์ได้ สรุปในการปฏิบัตินั้นไว้ เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ข้อปฏิบัติ ที่ดำเนินไปโดยสายกลาง คำว่ามัชฌิมาปฏิปทาที่เราได้ยินกันอยู่ คู่กันกับ อริยสัจสี่นั่น ก็คืออริยอัฏฐังคิกมรรค กล่าวไว้ตรงๆในรูปนั่น ซึ่ง เป็นการดำเนินไปในทางกลาง ระหว่างอัตตกิลมัฏฐานุโยค ระหว่างกามสุขัลลิกานุโยคกับอัตตกิลมัฏฐานุโยค ถ้าจะประมวลมาโดย ทั่วถึงแล้วอาจจะแบ่งได้เป็นสาม ประเภทหรือสามอย่างด้วยกัน คือเมื่อกล่าวโดยคำพูด นั้นก็กล่าวได้ ว่า เป็นความ ไม่ตึงไม่หย่อน สายกลางในที่นี้คือไม่ตึงไม่หย่อน นั่นภาษาชาวบ้านทั่วไป ไม่เปียกไม่แห้ง เปียกก็คือหย่อนแห้งก็คือตึง แต่ว่าเป็นทางสายกลางไม่เปียกไม่แห้ง ไม่หย่อนไม่ตึง ในขั้นแรกนี้ยังมีลักษณะสำหรับ มี ตัวตน ซึ่งเป็นผู้กระทำ หรือจะกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็ว่า พูดกันโดย โลกียะโวหาร คือระดับของชาวบ้าน มีตัวตน เป็นบุคคลผู้ได้รับผล ยังมีผล เป็นดีเป็นชั่ว ในระดับบุคคลที่ยังมีผล ดีผลชั่วยึดถือในผลดีผลชั่ว บุคคลนั้นยังรู้สึกความที่มีผลดีมีผลชั่ว จึงได้ดำเนินตนไปในทางสายกลาง เพื่อผลอันดี อยู่อย่างมีความสุข เหมือนที่เราได้ยิน ได้ฟังกันทั่วไป ว่าให้เดิน ไปสายกลางไม่ตึงไม่หย่อน นี่ก็พวกหนึ่ง ที่อีกพวกหนึ่งที่จะพูดได้ก็คือ เล็งถึงภาวะ แห่งความถูกต้อง เป็นสัมมา ซึ่งก็ยังคู่กันอยู่กับมิจฉา ซึ่งตรงกันข้าม เดินไปในทางของสัมมา นี่ก็เรียกว่ายังเนื่องอยู่กับความคิดนึก ที่มีตัวตน ให้ตัวตนดำเนินไปดี เพื่อ สู่ความหมดดี หมดชั่วเนื้อดีเหนือชั่ว เรียกว่าเริ่ม ที่จะเข้าไปในเขตของโลกุตระ ที่เรียกว่าสัมมา นั่นก็แปลว่า ถูกต้อง ถูกต้อง ในที่นี้ หมายถึงความ มีคุณค่าดับทุกข์ได้ ถ้าพูดถึงประโยชน์ก็เรียกว่ายังมีความต้องการในประโยชน์ สัมมาคือความถูกต้องนั่น จำแนกไว้เป็นแปดอย่างก็มีสิบอย่างก็มี ถูกต้องในการประพฤติหรือกระทำ จำแนกไว้แปดอย่างคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ นี่เป็นความถูกต้องสำหรับปฏิบัติ เนื่องอยู่กับการปฏิบัติ ความถูกต้องอีกสองอย่างเพิ่มเข้ามาคือสัมมาญาณะและสัมมาวิมุตติ นี่เป็นผลของการปฏิบัติ เกิดญาณที่ถูกต้องก็เกิดวิมุตติที่ถูกต้อง สิบอย่างนี้ทำมากันทั้งสิบก็เรียกว่า สัมมัตตะ ภาวะแห่งความถูกต้อง ท่านทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟัง จนชินแล้วเรื่องอริยมรรคมีองค์แปด แต่ควรจะ เข้าใจยิ่งยิ่งขึ้นไป ในการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดนั้น ให้ รู้ถึงความที่สัมพันธ์กันอย่างไร หรือว่าสนับสนุน กันอย่างไร โดยหลักทั่วไปก็คือ สัมมาทิฏฐิ จะต้องมาก่อน เหมือนกับตัวนำ คล้ายๆกับว่าเป็น เข็มทิศ เป็นแผนที่ สำหรับนำทาง เรื่องของสัมมาทิฏฐิจึงต้องรู้เรื่องความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์และทางให้ถึงความดับทุกข์ เมื่อรอบรู้ในสิ่งเหล่านี้แล้วก็จะรู้ว่า เดินไปอย่างไร หรือปรารถนาที่จะเดินเพราะว่ารู้ดีแล้วว่ามันเป็นอย่างไรก็ปรารถนาที่จะเดิน รู้ว่าเดินอย่างไรและปรารถนาที่จะเดิน นี่ก็มีความหมายมาก เพราะคนเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอย่างไร ก็ไม่เกิดความคิดที่จะกระทำ จึงต้องมีความรู้ที่ถูกต้อง ในเรื่องนั้นๆว่ามีความสัมพันธ์กันอยู่อย่างไร ความทุกข์คือปัญหา หรือสิ่งที่ เลวร้าย ที่จะต้องกำจัดให้หมดไปและป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก มาจาก ตัณหาคือความอยาก ด้วยอำนาจของความโง่คืออวิชชา มีสายยาว ในการที่ ส่งต่อกันคือกระแสอิทัปปัจจตา ฝ่ายที่จะเกิดความทุกข์ ท่านระบุไปที่ความอยากที่มาจากความโง่ ความอยากหรือความต้องการที่ไม่ได้มาจากความโง่นั่นไม่อยู่ใน ข้อนี้ไม่ได้อยู่ในส่วนนี้ เพราะว่าความปรารถนาที่ถูกต้อง โดยสัมมาทิฏฐินั่น ไม่ได้ทำให้เกิดความทุกข์ ความอยากโดยมิจฉาทิฏฐิหรือโดยอวิชชาเท่านั้นที่จะทำให้เกิดความทุกข์ เป็นปฏิจจสมุปบาทสายที่ให้เกิดความทุกข์ หรือเป็นเป็นไปตามกฎ ของอิทัปปัจจตาฝ่ายที่ผิด คือฝ่ายที่จะให้เกิดความทุกข์ ไอ้ธรรมะแท้ๆตัวธรรมะแท้ๆนั่นเป็นตัวธรรมชาติไม่มีเรื่องผิดเรื่องถูก มันมีแต่ว่าถ้าอย่างนี้มีแล้วอย่างนี้ก็ต้องมีถ้าอย่างนี้มีแล้วอย่างนี้ก็ต้องมี มันไม่รู้เรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องได้เรื่องเสียเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่อง ดีเรื่องชั่วนี่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่เมื่อมันมาเกี่ยวข้องกับจิตใจของมนุษย์ มนุษย์ก็เอาความรู้สึกของตัวเป็นใหญ่ ถ้ามันเจ็บปวดทนทรมานไม่เป็นที่ถูกใจก็จัดไว้เป็นฝ่ายชั่วฝ่ายบาปหรือฝ่ายทุกข์ นี่คอยรู้ว่ามันเป็นเรื่องความรู้สึกของมนุษย์ ต่อบางสิ่งบางส่วนหรือบางอย่างในกระแสแห่งอิทัปปัจจยตา ที่เรามาหลงในส่วนที่ รู้สึกเอาเองว่าดีว่าชั่วว่าสุขว่าทุกข์ว่าบุญว่าบาป ทั้งที่กระแสแห่งอิทัปปัจจตานั้น มันไม่มีความรู้สึกในตัวมันที่ว่าจะเป็นบุญบาปดีชั่วสุขทุกข์ มันมีแต่ความตายตัวแน่นอนว่าเมื่อมีสิ่งนี้ก็ต้องมีสิ่งนี้เมื่อมีสิ่งนี้จะต้องมีสิ่งนี้เมื่อมีสิ่งนี้จะต้องมีสิ่งนี้ เป็นสายไป <coughs> จนกว่าจะถึงจุดสุดท้าย แห่งเรื่องนั้นนั้น เราเรียกว่า อิทัปปัจจตา ฝ่ายผิดหรือฝ่ายให้เกิดทุกข์ นี่เราว่าเอาเองเราบัญญัติให้ <coughs> ที่นี่ก็รู้ต่อไปถึงความดับทุกข์หรือนิโรธ คือทุกข์ดับไป โดยเหตุโดยปัจจัย โดยกระแสแห่งอิทัปปัจจตาอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายที่จะดับทุกข์ ก็ตรงกันข้าม หรือเป็นไปในลักษณะที่ตรงกันข้าม คือมีวิชามีปัญญา หรือมีสัมมาทิฏฐินั่นเอง เป็นตัวการสำคัญ นี่เรียกว่ารู้ อย่างถูกต้อง แล้วก็ครบถ้วน คือรู้ถูกรู้จริงแล้วก็รู้เพียงพอ นี่เราจะต้องมีสัมมาทิฏฐิชนิดนี้ จึงจะเหมือนกับว่ารู้ ทุกทิศทุกทาง ว่าทางไหนไปไหนทางไหนไปไหน แล้วก็เลือกเอาฝ่ายที่ ตัวเองปรารถนาคือดับทุกข์ได้ สัมมาสังกัปโปนั่นน่ะมันก็บอกชัดอยู่แล้วว่าเป็นความปรารถนา แต่มันเป็นสัมมาคือเป็นความปรารถนาที่ถูกต้อง เพราะรู้ดีทั่วถึงแล้วว่าอะไรเป็นอย่างไรแล้วก็รู้เลือกปรารถนา ที่ตน ควรจะต้องการ คือไม่มีความทุกข์นั่นแหละ แล้วก็ลงมือทำ ตามที่ ปรารถนา คือฝ่ายถูก จึงมีการพูดจาที่ถูกต้องมีการงานที่ถูกต้องมีการดำรงชีวิตที่ถูกต้อง พูดจาถูกต้องก็คือไม่เกิด โทษแก่ฝ่ายใด แต่เกิดคุณแก่ทุกฝ่าย เราเลือกเอาอิทัปปัจจตาฝ่ายนี้ ไม่เลือกเอาฝ่ายผิดที่จะให้เกิด ทุกข์ การทำการงานก็ถูกต้องคือรู้จักทำแต่สิ่งที่เกิดคุณ หรือดับทุกข์ได้โดยส่วนเดียว การดำรงชีวิตอยู่ ก็ถูกต้อง ไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์เกิดเพราะการดำรงชีวิตนั้น นี่เรียกว่า วาจาถูกต้อง การกระทำทางกายถูกต้องการดำรงชีวิตโดย ส่วนใหญ่ ก็ถูกต้อง ซึ่งบัญญัติ ให้เรียกว่าศีล ความมีศีล คือความถูกต้อง สามประการนี้ ทีนี้ก็ไปถึงเรื่องทางจิต คือสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ วายามะ คือความบากบั่นให้มันรุดไปข้างหน้า เรื่อยไป นี่มันก็ถูกต้องเพราะว่ามันมีสัมมาทิฏฐิเป็นตัวแรก เป็นตัวนำเหมือนกับแผนที่ ดังที่กล่าวแล้ว สัมมาสติ คือระลึก ในลักษณะรู้สึกตัวควบคุมความถูกต้องนี้ไว้ได้ นี่เรียกว่าสติ คำว่าระลึกในที่นี้คือระลึกอยู่ในความถูกต้อง เพื่อจะควบคุมความถูกต้อง ให้เป็นไป ตามหลักเกณฑ์ของ สัมมา ทิฏฐิ สติแปลว่า ให้ความระลึก ที่จริงก็คือความแล่นไปแห่งจิต ที่มีความรู้ แปลว่าแล่นไปเหมือนกับแล่นไปตรวจ ซา แล่นไปรู้สึก ให้มันมี ความถูกต้องอยู่ทุกคนทุกแห่ง เมื่อเกิดอะไรขึ้น ไอ้ความระลึกนี้ก็เร็วพอที่จะควบคุม เหตุการณ์นั้นๆได้ น่าจะรวดเร็วเพียงไร ก็ เกิดขึ้นรวดเร็วเพื่อจะควบคุมได้ ดังนั้นจึงสามารถควบคุมกิเลส ที่ไวยิ่งกว่าสิ่งใดได้เพราะอำนาจของสติ ที่เพียงพอ และ มีความเร็วพอ คำว่าสตินี่ถ้าเพียงพอก็หมายความว่ามีความเร็ว เพียงพอ ก็จะค้นเอาปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิ มาใช้ แก้ไข ปัญหา หรือที่ถูกก็คือควบคุมกระแสแห่งอิทัปปัจจยตา ให้มันถูกต้อง คนเราโดยมากสติไม่พอ คือระลึกได้ไม่ทันท่วงที บางทีก็ไม่ได้ระลึกเลย ระลึกไม่พอไม่ทันท่วงทีก็หมายความว่าไม่เอาปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิมาทันท่วงทีกับเหตุการณ์นั้นๆ จึงเรียกว่าสติมันไม่ถูกต้อง คือความรวดเร็ว แห่งจิตนั้นมันไม่ถูกต้อง คือมันไม่เพียงพอไม่ไม่เร็วพอนั่นเอง ทีนี้ก็มาถึงอันสุดท้ายคือสัมมาสมาธิ ความดำรงอยู่อย่างมั่นคง มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันดำรงอยู่ในความถูกต้องอย่างที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ นี่เราก็เรียกว่า สัมมาสมาธิ ความตั้งจิตมั่นอยู่ในความถูกต้องนั้นๆท่านถือเอาสัมมาทิฏฐิเนี่ยเป็นตัวการหรือเป็นตัวประธาน ที่จะต่อสู้ กับกิเลสตัณหา หรือว่า มีกระแสแห่งอิทัปปัจจตา ที่เป็นไปในความถูกต้อง อย่างแน่วแน่อย่างมั่นคงและดำรงอยู่ จนข้าศึกศัตรูหมดไป เรียกว่าหกเรียกว่าแปดประการนี้ทำงานสัมพันธ์กัน สัมมาทิฏฐิ ถ้าเปรียบด้วยกองทัพก็เป็นกองทัพหน้าที่ออกไปตรวจสอบสิ่งทั้งหลายทั้งปวงถูกต้องว่าเราจะรบมันอย่างไร แล้วก็ให้ ทัพหลวงคือสัมมาสมาธิเนี่ย ตั้งมั่นอยู่อย่างไร ส่งกองทัพปลีกย่อยต่างๆนานาชนิดออกไปทำงานตามหน้าที่อย่างไร มันรวมกันเป็น เรื่องเดียวกัน แล้วก็ชนะ ข้าศึกได้ อย่างนี้เรียกว่าความถูกต้อง คืออริยมรรคมีองค์แปดประการ ในส่วนการกระทำ ถ้ากระทำได้ตามนั้นก็เกิดญาณ หรือยถาภูตญาณทัศนะ ตามที่เป็นจริง ทำลายกิเลส หรือข้าศึก ตามธรรมชาติของสิ่งนั้น ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นเอง เราไม่ต้องขอร้องให้ไฟเป็นของร้อน ไฟมันเป็นของร้อนเอง มันร้อนแล้วมันก็เผาไอ้สิ่งที่ เข้ามาแตะต้องได้ สิ่งที่เรียกว่าญาณทัศนะ หรืออริยมรรคที่เป็นฝ่ายผล มันจึงมี ความสามารถในการที่จะทำลายกิเลส ผลก็เกิดขึ้นคือหลุดพ้นเป็นความหลุดพ้น นี่เรียกว่าญาณทัศนะเป็นไปถึงที่สุดในทางที่จะทำอาสวะให้สิ้นไป ก็ได้เกิดขึ้นทำหน้าที่ของตน มีผลสุดท้ายคือวิมุตติ หลุดพ้นจาก ความทุกข์ ขอให้ดูลักษณะที่ องค์แห่งมรรค ทำหน้าที่ ก็เห็นได้ว่าทำหน้าที่ตามกฎอิทัปปัจจยตา หรือคือกระแสแห่งอิทัปปัจจยตานั่นเอง แต่มันเป็นไปในฝ่ายที่เกิดผลอย่างนี้ คืออย่างที่มนุษย์ควรจะต้องการ กฎเหล่านี้เป็นธรรมชาติไม่มีความรู้สึกคิดนึกเหมือนคนเรา แต่มันเป็นกฎที่มีอยู่อย่างนี้เมื่อมันทำหน้าที่มันก็ทำอย่างนี้ นี่ก็ยังเป็นเรื่องที่ว่า เนื่องอยู่กับตัวตน คือมีบุคคล เหมือนกับมีบุคคล ที่เป็นผู้รู้สึก ไม่จะเรียกว่าญาณเกิดความรู้ความคิดนึกโดยไม่ต้องมีตัวตน แต่มันยังเกี่ยวกับไอ้ความรู้สึกของจิตใจ ของบุคคล ของสิ่งที่เราเรียกกันว่าบุคคลคือจิตใจที่ยังรู้สึกสุขทุกข์ต้องการจะ ละเสียซึ่งความทุกข์ ให้ได้รับความสุข จึงมีส่วนแห่งโลกียธรรม ในขั้นสุดท้าย มีส่วนที่จะออก ไปจากโลกเพื่อไปสู่โลกุตตระ จะเรียกว่าอันดับสุดท้ายหรือขั้นสุดท้ายของโลกียธรรมก็ได้ มันมีความรู้สึก สุขและทุกข์ได้และเสียผิดชอบชั่วดี มาเต็มที่ ทีนี้ก็จะข้ามให้พ้นไปเสียจากความเป็นอย่างนั้น จะไปสู่ เนื้อชั่วเนื้อดีเนื้อบุญเนื้อบาปเนื้อสุขเนื้อทุกข์ที่เราเรียกกันว่า นิพพาน ทีนี้ก็มาถึงความหมายที่สาม หรือความรู้กลุ่มที่สาม เกี่ยวกับอิทัปปัจจตา นั่นคือรู้จริงสูงขึ้นมา จนไม่มองเห็นว่า มันดีชั่วสุขทุกข์บุญบาปอะไร มันเป็นแต่เพียงเช่นนั่นเองมันเป็นภาวะแห่งความเป็นเช่นนั่นเองตามกฎของธรรมชาติ ล้วนๆคืออิทัปปัจจตาที่ไม่ถูกบัญญัติความหมาย เป็นฝ่ายฝ่าย เป็นฝ่ายที่น่าปรารถนาบ้างไม่น่าปรารถนาบ้าง มันเลิกความรู้สึกอย่างนั้นมันมองเห็นชัดว่าเป็น กระแส อิทัปปัจจตาเป็นไปตามธรรมชาติ ถ้ารู้เห็นอย่างนี้ก็รู้เห็นความเป็นเช่นนั่นเองความเป็นเช่นนั่นเอง ไอ้ดีก็เช่นนั่นเองไอ้ชั่วก็เช่นนั่นเอง ปนกันก็เช่นนั่นเอง กระทั่งขึ้นไปถึงว่าแม้ไม่ดีไม่ชั่วมันก็เช่นนั่นเอง เนื้อดีเนื้อชั่วก็เช่นนั่นเอง ยังดียังชั่วอยู่ก็เช่นนั่นเอง มันเอามาเป็นเช่นนั่นเองเสียหมดไม่มีอะไรเหลือ มันก็เลยหมด ความยึดถือดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์เป็นต้น นั่นเรื่องมันก็จบ กัน ตรงที่ปัญญามันแก่กล้าถึงที่สุดเห็นความเป็นเช่นนั่นเอง อย่างที่พูดมาแล้วในตอนเย็น ว่าตถา หรือตถาตาเนี่ยความเป็นเช่นนั่นเอง อวิตถาอวิตถตา ความไม่ผิดจากความเป็นเช่นนั้น ก็คือเป็นเช่นนั้นเอง อนัญญถตาหรืออนัญญถา ความไม่เป็นโดยประการอื่นนอกไปจากความเป็นอย่างนั้น ธรรมติตตาเป็นความตั้งอยู่ตามธรรมดา ธรรมนิยามตาเป็นกฎตายตัวของธรรมดา อิทัปปัจจยตา เป็นอิทัปปัจจยตา คือมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น มันก็แสดงให้เห็นว่าเป็นอนัตตา ไม่มีตัวกูของกูที่ตรงไหน แล้วว่ามันเป็นสุญญตาคือว่างจาก ไอ้ความ เป็นตัวตน หรือว่างจากสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ คำพูดนี้เป็นคำพูดที่สำคัญ มันคือว่างจากสิ่ง ที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือยึดถือไม่ได้ เพราะมันเป็นเช่นนั้นเอง หรือว่างจากสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งการบัญญัติสมมติ